วันนี้ยังคงเกาะติดกันนะครับสำหรับเรื่องของไฟไหม้เขาแหลมที่นครนายกจริงๆเหตุการณ์นี้ตั้งแต่เริ่มไหม้ตั้งแต่ช่วงเย็น 28 มีนาเนี่ยเจ้าที่ก็ทำงานอย่างหนักดับไฟได้บ้างบางส่วนแล้วรวมถึงมีการพยายามเข้าไปทำแนวกันไฟแต่ว่าพอตั้งแต่ช่วง 29 เย็นๆเนี่ยเกิดลมพัดแรงขึ้นมาทำให้ไฟป่านั้นลุกลามขึ้นมาอีกครั้งและปรากฏว่าเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะเกิดไฟลุกไหม้จนเกิดภาพที่หลายคนอาจจะเห็นตามสื่อต่างๆแล้วคือภาพของทะเลเพลิงยามค่ำคืนอย่างที่มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยปัจจุบันเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟได้บางส่วนแล้วได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทางปภ.ก็ดีกองทัพก็ดีใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนำน้ำขึ้นไปดับไฟเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาพูดคุยภาพรวมกันนะครับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะครับท่านบัญชาชวรินทร์อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมบัญชา ชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกครับท่านครับ
ครับเข้าใจว่าท่านผู้ว่าเองเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดไม่แน่ใจว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยภาพรวมความเสียหายของพื้นที่เป็นยังไงแล้วสามารถควบคุมไฟได้แล้วหรือยังครับท่านครับ
ครับภาพรวมในสถานการณ์ในพื้นที่ขณะนี้นะครับอย่างที่ทางท่านพิธีกรได้พูดนำเมื่อคืนนี้ท
ครับ
ี่ภาพเห็นน่ากลัวเป็นบริเวณเขาแหลมนะครับ
ครับ
ในส่วนที่เป็นภาพที่ปรากฏนั้นก็คือเป็นภาพในส่วนของเขาแหลมส่วนหน้าซึ่งเป็นพื้นที่ของทางจปรนะครับ
อืมครับ
ครับ
ตรงจุดนี้ การควบคุมเพลิงต่างๆได้ตรงจุดนี้ไฟได้ดับหมดแล้วนะครับผมครับ
อ๋อครับ
ส่วนจุดที่สองเมื่อวานเมื่อคืนนี้หลังจากเขาแหลมส่วนหลังเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ของนอกเขตพื้นที่ทหารเป็นพื้นที่ของทางชุมชนหมู่บ้านต้องบอกว่าสถานการณ์เมื่อคืนนี้ทางเขาแหลมตรงส่วนนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ไฟจะลามอยู่ทางด้านข้างบนสันเขานะครับไม่ได้ลงมาข้างล่างนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ได้ลงมาข้างล่างนะครับ
ไฟลามอยู่ตรง
และจากนั้น ครับผมครับ
ไฟลามอยู่ตรงด้านบนไม่ได้ลงมาข้างล่างแต่ว่าตรงตัว
ไม่ครับใช่ครับ
ชุมชนนี่คืออยู่ตรงด้านข้างล่างใช่ไหมฮะ
ด้านข้างล่างครับห่างไกลมากครับไม่ต่ำกว่า 60 กิโลเมตรนะครับจากเขานะครับ
อ๋อ ประมาณ7 กิโลเมตรนะฮะ
ครับเพราะว่าจากยอดเขาแหลมเนี่ยจะมีความสูง278 เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็จากว่าเมื่อคืนนี้ตอนช่วงถึงกระทั่งตีหนึ่งเนี่ยก็ ลามมาติดที่เขานางดำซึ่งก็เนื่องจากเขานางดำเนี่ยนะครับเป็นเขาที่ชันสูงมากนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ ประธานเพลิงก็ยังอยู่บนที่สันเขาอยู่นะครับเขานางดำก็มีความสูง 435 เมตรค่อนข้างจะชันนะครับค่อนข้างจะชัน
อืม
ณตอนนั้นเมื่อจบตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็สถานการณ์ก็ยังจุดอยู่ที่ทางเขานางดำแต่ว่าก็เป็นควันไฟปะทุเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีส่วนที่ไฟติดอีกส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากได้เครื่องบิน ได้เฮลิคอปเตอร์นะครับไม่ว่าจะจากทางทัพบกนะครับจากทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายก็มีจากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติมาช่วยอีกหนึ่งลำเนี่ยนะครับก็ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็จำกัดวงได้ ของไฟได้ลดลงณขณะนี้เนี่ยไฟ ถ้าจากเขานางดำขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงนิดนึงนะครับระหว่างรอยช่องเขาตะแบกเนี่ยก็จะมีกลุ่มควันไฟอยู่นะครับเป็นจุด2-3 จุดนะครับแต่ว่าเป็นจุดในปริมาณที่ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงก็คืออยู่ที่ว่าถ้าเป็นป่าไผ่ก็อาจจะมีความเป็นปะทุไฟให้เห็นแต่ถ้าเป็นช่วงผ่านป่าเบญจพรรณอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะความชื้นมันช่วยไว้ทำให้ชะลอณขณะนี้สถานการณ์แต่เช้า
ครับ
ควันไฟกลุ่มไฟก็ยังอยู่ตรงจุดช่วงเขาระหว่างนางดำกับตะแบกครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือได้ ติด นำท่านคณะรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปที่จุดที่ ควันไฟกำลังดำเนินกำลังคุอยู่ณขณะนี้ให้เห็นภาพนะครับว่าการทำงานของเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งมีทั้งในส่วนที่สร้างความชุ่มชื้นและมีส่วนที่โดยเฉพาะฮปปในเรื่องของการโรยน้ำให้ตรงจุดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนที่เนื่องจากเป็นที่ พื้นที่ตรงจุดนี้เป็นจุดชันสูงนะครับก็ในส่วนของคนก็ดำเนินการตามพื้นที่ในการช่วยตบไปด้วยไม่ว่าเป็นชุดควบคุมไฟป่าครับผมครับ
ครับ
ครับเท่ากับ
ในส่วนตรงนี้นะครับก็ได้สถานการณ์สรุปได้ว่าณขณะนี้ ไฟอยู่ด้านบนนะครับไม่ลามลงด้านล่างนะครับผมครับ
ครับเท่ากับว่าณขณะนี้ไฟไม่ลามลงด้านล่างไม่เข้าใกล้ชุมชนนะฮะแล้วก็สามารถ
อืม
ไม่
จำกัดวงได้แล้วใช่ไหม
ลามลงด้านล่างนะครับไม่ลามนะครับอยู่บนสันเขาเหมือนที่เมื่อวานที่ผ่านมาครับผมครับ
ฮะ ครับเท่ากับว่าจำกัดวงของพื้นที่ไว้ได้แล้วเหลือแต่ว่า
ครับ
ครับ
พยายามดับไฟให้ได้แล้วก็ค่อยๆ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทิศทางลมตอนนี้เป็นอุปสรรคในการดับไฟไหมครับ
ทิศทางลมวันนี้ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ
อืม
ทิศทางลมวันนี้ค่อนข้างจะลมค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ว่าทิศทางลมก็จะขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับออกขึ้นทางทิศเหนือของเขานางดำขึ้นไปนะครับก็ทิศทางลมจากการเช็คโดยการขึ้นโดรนต่างๆแล้วก็สภาพต่างจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิงซึ่งเมื่อวานนี้ลมแรงมากนะครับผมครับ
ครับ ครับ
แล้วหลายฝ่ายกังวลว่าจะลามไปถึงฝั่งของสระบุรีอะไรอย่างเงี้ยมันจะข้ามไปถึงตรงนั้นไหมฮะ
ณขณะนี้เนี่ยทิศทางยังอยู่ที่ช่วงระหว่างรอยช่องเขาระหว่างเขานางดำกับเขาตะแบกอยู่นะครับยังไม่เข้าทางเขานางดำยังไม่เข้าเขาตะแบกดีซึ่งระยะค่อนข้างห่างครับผมครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับความไม่ประมาทผมได้ประสานกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในขณะเดียวกันทางสถานีไฟป่านครนายกก็ประสานงานกับสถานีไฟป่าของทางชะอมเพื่อเตรียมการซึ่งทางชะอมก็มีการทำแนวกันไฟต่างๆเตรียมไว้เรียบร้อยครับผมครับ
อืม ครับ ครับปัญหาอุปสรรคหลักๆตอนนี้เนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ปัญหาอุปสรรคตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าพอช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยก็ดูที่ช่วงของความร้อนต่างๆปัญหาก็คือว่าเรื่องของทิศทางลมซึ่งน้อยลงแล้วนะครับปัญหาก็คือในช่วงของระหว่างช่องเขานางดำเขาตะแบกมีความชันสูงนะครับมีความชันสูงซึ่งเมื่อกี้ทางผู้สื่อข่าวหลายสำนักก็ได้ไปดูแล้วก็มีความชันสูงก็
อืม
ความใช้คนเนี่ยอาจจะยากลำบากนิดนึง
ครับ
และบางช่วงเป็นสาวเขาก็ต้องใช้ทางอากาศยานครับผมครับ
ครับเฮลิคอปเตอร์อะเฮลิคอปเตอร์เอยอากาศยานเอยต่างๆที่ได้มาตอนนี้ถือว่าเพียงพอหรือยังครับหรือว่าจริงๆแล้วยังต้องการกำลังเสริมมากกว่านี้อีกอะครับ
คือณขณะนี้ข้อสั่งการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไทยได้สั่งการให้ทางอธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็คือพรุ่งนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์ของปภ.มาเพิ่มให้1ลำในช่วงบ่ายครับผมครับก็จะรวมเป็นที่ของณขณะนี้เนี่ยที่ดำเนินการอยู่3ลำนะครับมีฮอของสำนักงานกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
อืม ครับ
ของทางทบ3ลำและพรุ่งนี้จะมาเสริมอีก1ลำ4ลำนะครับผมครับ
ครับ
อันนี้ก็
อืม
นอกจาก
เป็นจุดที่จะมาช่วยในเรื่องของการทำในจุดนี้ครับผมครับ
ครับในการลงพื้นที่ของท่านมท.1นอกจากเรื่องของฮอที่จะมาเพิ่มในวันพรุ่งนี้แล้วยังมีการกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมฮะท่านฮะ
ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไทยได้กำชับก็คือให้ผมในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับในการเฝ้าระวังเหตุการณ์โดยเน้นให้ความมั่นใจในเรื่องของการอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะของชุมชนก็เน้นย้ำให้ในส่วนที่รับผิดชอบของฝ่ายพลเรือนเช่นในช่วงของเชิงเขาแม้ว่า ไฟเนี่ยจะอยู่ในด้านบนนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยเราก็มีการเตรียมพร้อมยุทโธปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถน้ำรถดับเพลิงนะครับเครื่องสูบน้ำระยะไกลแล้วก็กำลังพลไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ชาวบ้านอยู่เวรเฝ้าระวังโดยสังเกตการณ์โดยตลอดซึ่งพูดได้ง่ายว่ารถ
ครับ
แล้วก็คนบล็อกอยู่ด้านล่างทุกจุดนะครับที่จะเป็นพื้นที่ที่เป็นชุมชนครับ
ครับตอนนี้นี่
แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อสั่งการก็คือ
ครับ
การอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อกี้คือให้ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับเสริมเฮลิคอปเตอร์มาช่วยในพื้นที่อีกหนึ่งลำครับผมครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเริ่มมีพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางอะไรที่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพบ้างหรือยังครับ
ครับวันนี้ในช่วงบ่ายผมได้สั่งการให้ทางสาธารณสุขอำเภอนะครับร่วมกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลรสตในเขตพื้นที่นะครับนำอสมและก็จิตอาสานะครับลงพื้นที่ในการสร้างความมั่นใจแล้วก็ในเชิงของสุขภาพจิตแล้วก็คัดกรองนะครับคัดกรองกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนติดเตียงต่างๆเนี่ยถ้าสมมุติเหตุการณ์ทวีไปสู่การที่ลามลงมาด้านล่างกลุ่มใดที่ต้องอพยพก่อนโดยเฉพาะเน้นทางกลุ่มเปราะบางและกลุ่มคนพิการกลุ่มติดเตียงเป็นสำคัญซึ่งในจุดนี้ทางอสมก็ดีนะครับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตรู้กลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วว่าอยู่จุดใดอยู่บ้านใดนะครับที่เป็นกลุ่มแรกที่จะหากกรณีเกิดเหตุการณ์ที่ทวีความรุนแรงก็สามารถที่อพยพได้ทันทีซึ่งขณะนี้ได้กำหนดจุดอพยพไว้ที่วัดวังลีนะครับเป็นจุดหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เป็นจุดแรกที่จะนำไปตรงนี้ครับและจุดที่2ก็คือวัดเขาทุเรียนซึ่งอยู่ในช่วงใกล้ๆตรงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามจากการประเมินสถานการณ์ที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้นว่า ณขณะนี้นะครับประเมินได้ว่าไม่มีไฟเนี่ยที่ลามลงมาด้านล่างครับผมครับ
อืมครับ
ครับและในเรื่องของสุขภาพของคนในพื้นที่อื่นๆนอกเหนือจากกลุ่มเปราะบางที่ต้องอพยพแต่ว่าสำหรับคนทั่วๆไปหรือคนที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจตรงนี้มันจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของควันไฟในพื้นที่ที่เข้าสู่พื้นที่ชุมชนไหมฮะ
เช่นกันครับในส่วนตรงนี้แม้ว่าขณะนี้ควันไฟยังอยู่ในดูด้านบนแต่ว่าได้มีการประเมินกันของทางฝ่ายสาธารณสุขนะครับก็ได้เตรียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากากแมสต่างๆนะครับเรื่องของการคำแนะนำที่ให้กับทางกลุ่มชาวบ้านอยู่นะครับซึ่งระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยทางชุดของอสมต่างๆก็เข้าดำเนินการเสร็จในวันแรกนะครับก็คงจะลงพื้นที่ทุกวันนะครับผมครับ
ครับ อืมครับแล้วพอจะสามารถคาดคะเนได้ไหมครับว่าน่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ให้เป็นปกติได้ครับ
ครับการคาดการณ์ก็คือว่าถ้า กระแสทิศทางลมนะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับถ้ากระแสทิศทางลมไม่รุนแรงอย่างมากเหมือนเมื่อวานนี้นะครับเป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็คาดว่าคงจะสามารถจำกัดวงได้ลดจำกัดวงของ กระแสไฟต่างๆนะครับแล้วก็ เรื่องไฟต่างๆได้มากขึ้นครับประกอบกับการได้อากาศยานมาช่วยในที่ชันสูงเนี่ยก็ทำให้ ช่วยในเรื่องของการลดความร้อนช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยทำให้ไฟเนี่ยมีความชะลอตัวแล้วก็บรรเทาลงไปครับผมครับ
ครับแต่ตอนนี้เรื่องของกำลังคนเนื่องจากว่าหลายคนก็กังวลครับทำงานต่อเนื่องมาวัน2วัน3วันเนี่ยท่านฮะมีความล้าหรือว่าเรื่องของการเน้นย้ำความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่หรือกำลังคนที่เข้าไปปฏิบัติงานยังไงบ้างฮะ
ครับเช่นกันครับในเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ทางกระผมได้เน้นย้ำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะเนื่องจากเป็นที่ชันสูงนะครับเราเน้นเซฟกำลังคนในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็พละกำลังด้วยนะครับจะมีชุดที่สับเปลี่ยนกำลังกันขึ้นไปนะครับมาพักซึ่งขณะนี้ทางชุดไฟป่าของทางอุทยานของทางจังหวัดปราจีนบุรีก็ดีนะครับทางจังหวัดใกล้เคียงก็ส่งมาช่วยของทีมนครนายกเป็นการสับกำลังกันครับผมครับส่วนการอยู่เวรยามของชุดที่เตรียมพร้อมเตรียมระวังในช่วงของ ทางเชิง พื้นเชิงเขานะครับก็มีการสลับปรับเปลี่ยนของกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่สลับกันไปนะครับรวมทั้งกำนันของกำนันผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ก็เป็นการช่วยสลับเวรกันอยู่นะครับผมครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกนายนะฮะเป็นกำลังใจให้กับชาวนครนายกแล้วก็ท่านผู้ว่าด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้
ครับครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ว่าครับ
ครับครับขอบพระคุณครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะครับท่านบัญชาชวรินทร์นะก็สรุปภาพรวมตอนนี้สถานการณ์น่าจะมั่นใจได้แล้วล่ะว่าอย่างน้อยๆชุมชนที่อยู่รอบข้างไม่น่าจะได้รับผลกระทบแล้วเนื่องจากว่าตัวไฟเนี่ยจะขึ้นไปค่อนข้างไปทางด้านบนมากกว่าจะไม่ได้ลงมาข้างล่างที่เป็นพื้นที่ของชุมชนอีกทั้งวงของไฟเนี่ยไม่ได้ขยายวงกว้างไปตั้งไปเขานางดำไปเขาตะแบกที่หลายคนก็ว่าเอ๊ะจะเชื่อมไปเขาตะแบกแล้วจะไปสระบุรีหรือเปล่าอันนี้ท่านผู้ว่าก็ให้ความมั่นใจเรียบร้อยแล้วนะ
สวัสดีครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ อืม ครับ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างเขานางดำกับเขาตะแบกยังไม่ได้ไปถึงเขาตะแบกนะเพราะว่า
ครับ
ในบางสำนักข่าวออนไลน์เนี่ยตอนนี้บอกว่าไปถึงเขาตะแบกเรียบร้อยแล้วแต่ยืนยันจากท่านผู้ว่าซึ่งเกาะติดในพื้นที่ว่ายังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นนะครับ
ครับ